เฮ้ยดูดีว่ะ ได้เลิกสักที
อันนี้ อ่าราคาไม่
พิเศษ
ครับ
พี่ว่าซึ่งพี่ก็เลยรีบบอกเอ้ยมาเลยเพราะว่าค่าเสริมพิเศษอาจจะเป็นช่วงต้นๆที่เขาเปิดขายเปล่า
อันนั้นมันจะไม่ได้ไม่ได้ไฟฟ้าล้วนมันเป็นไฮบริดกับน้ำมัน
อ่าแค่นั้นแหละแต่น้องบอกไม่ใช่ แต่คันอื่นไปได้สองแสน
ว่าพวก J J หกไอ
ตัวนั้นอ่ะ
J หกกับ J เจ็ด
รวมหมดมันพันโล
แล้วก็ C ห้า
ไอ้คันดำนี่เท่าไหร่
แต่วิ่งด้วยไฟฟ้ามันได้แค่ร้อยโล
มันจะมีสามราคา แปดแสนเก้าแสนแล้วก็ล้าน
แต่ถ้าตัวเนี้ยวิ่ง ที่ให้มาคือ
ล้านล้านแสน
ร้อยสิบโลแต่ถ้าวิ่งจริงๆก็น่าประมาณสาม
แบงค์
ผมไปเปิดซันรูฟมา ค่อนข้างเกร็งนิดหนึ่งแล้วเราก็ดันลง
ใช่ครับ
เฮ้ยศูนย์ใหม่น่าจะดูใหญ่โตขึ้นนะเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนแรกมันเป็นเต็นท์ใช่ปะโซนเนี้ย
เต็นท์เต็นท์มือสองฮะใช่
เฮ้ยแรงนะเนี่ย
เดี๋ยวชิดขวาขึ้นสะพาน
ไฟเลี้ยว
ซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย
เดี๋ยวนะ
ดันขึ้นจะเดินไปไปขวาดันลงจะเป็นซ้าย
อ๋อ
ไปเข้านู่นก็ได้
ครับ เจมันใช้ได้เลยวะ
อ่า
โอ้ เอาเรื่องเลยล่ะ
อ่า
แรงกว่ารถน้ำมันอะแน่ๆอะ
ใช่ใช่ครับแรงกว่าแน่ๆก็
แล้วถ้าเราล็อกก็คือ
กดกดตรง
เลส
อ่า
เซต โอเค
อ่าแล้วก็กดตรงนี้
โอเค
แล้วก็กดอันนี้
เอามันยังไม่เกินเจ็ดสิบโอเค
แบบถึงไหม อ่า โอเคได้แล้วแล้วผมเพิ่มความเร็วตรงนี้ อ่าฮะ
อ๋อโอเคเหยียบเบรกก็หยุดเหมือนเดิม
อ่าใช่ครับเหยียบเบรกหยุด
ผมเคยขับอะไรออโต้มัน พวงมาลัยมันตีมือชิบหายเลยอะคือคือมันเหมือนกันปะ
คล้ายๆกันแต่ว่านี้จะไม่ได้แบบหนักหน่วงขนาดนะ
ไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้นโหนั่นตีมือ
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่มันจะมีสั่นสะเทือนแหละเพราะว่ามันมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอ่า
อ่าโอเค เอออารมณ์เหมือนจอยสติ๊กอะเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่เหมือนเล่นเกม
เออ
อ่าเหมือนเล่นเกม
ได้เรื่องแน่เลยว่ะอันนี้ปรับอะไรบ้างพวกน้ำฝนแน่เลยใช่ไหม
อันนี้ข้างหน้าข้างหลัง
อ๋อ
กดตรงนี้หนึ่งทีมันจะเป็นปัด
ปัดหน้า
กดค้าง กดค้างเป็นฉีด
อันนี้คือออโต้แล้ว
ออโต้แล้วใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นข้างหลังอ๋อ
ใช่ครับ
โอเค ไฟหน้าก็ไม่ต้อง
ไฟหน้าออโต้ครับ
ออโต้อยู่แล้วไฟหน้าคือดูดรวมที่ตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ ดันไปด้านหน้าสองทีจะเป็นไฟไฟสูงอัตโนมัติ
ไฟสูงเฮ้ยมีไฟสูงอัตโนมัติด้วยเหรอหมายความว่าถ้าเราวิ่งต่างจังหวัดไม่มีแสงอะไรเลยมันก็จะออ
อ่า ใช่ครับ เปิดมันเปิดเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าวิ่งสวนแล้วมีรถสวนมามันจะดิฟดิฟไฟลงให้
อ๋อ โอ้ยแจ๋วเลย แจ๋วเลย
อ่า
นี่มัน
ห้าแสน
รถ
หกแสนนะ
เบนซ์เออมาได้ทำมาได้ไงวะ
<laughs> หกแสน โจจองก่อน
อ๋อเออว่ะดีว่ะ
อ่า คนที่จองก่อนได้สิทธิ์ตรงนั้นไป
ดีอะผมเห็นผมเห็นเป็นเจคู่ปุ๊บผมท้าหากุญแจเลย
อ่าฮะ
แต่แต่แม่งแรงดีว่ะ
อ่าฮะ พอแล้วครับแค่นี้เพียงพอต่อใช้ชีวิตประจำวันแล้วอ่าฮะ
เออใช่
ไปจอดจอดนอนเปิดแอร์นอนสบาย
มันมี pet mode อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แคแคมป์
Pet mode อ่า camp mode มีแต่ว่า pet mode อ่าสัตว์เลี้ยงจะไม่มีตัวนี้จะไม่ได้มี
อ๋อ ก็เปิดแคมป์ไปเลยดิใช่ปะ
อ่าก็เปิดแคมป์ได้ใช่ครับ
เออผมเห็นบางบางบางเจ้าเขาจะมีปัญหาไม่มี camp mode ต้องเปิดเพชรแล้วมันชอบดับเองอ่ะ
อ่าฮะจริงๆจริงๆอ่ะถ้าเราถ้าเรามีกุญแจในรถแล้วเราจะจะจะนอนในรถเนาะ
อ่าฮะ
เราก็เปิดเราก็เปิดระบบเหยียบเบรกให้มันให้มันติดนะฮะอ่าแล้วก็ปิดไฟให้หมดมันก็มันก็คือนอนได้ละอ่า
อืม
อ่า
แต่ถ้าเราเป็นเปิด
หรือ
camp mode ก็จะดีกว่าไหมหรือยังไง
ดี camp mode มันตั้งเวลาได้
อ๋อตั้งเหมือนอารมณ์ตั้งเวลาปิดแอร์อย่างงี้ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าใช่ประมาณนั้นนะประมาณนั้น
เออดีว่ะแต่ว่ามันก็เริ่มสตาร์ทจากโทรศัพท์ได้เหมือนกันใช่ปะเปิดแอร์อะ
ใช่ครับแต่ตอนตัวเนี้ยมันแถมให้ปีหนึ่ง
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนตัวหกหกมันให้ห้าปี ตัวแอปที่เปิดแอร์เปิดแอร์อะไรพวกเนี้ยครับแต่หลังจากปีหนึ่งน่าจะน่าจะอ่าน่าจะอ่าใช่ครับ
ต้องใช้ license มัน น่าจะปีละ
แต่ไม่น่าไม่น่าแพงครับไม่น่าแพง
มันก็ไม่ควรแพงหรอกเนาะ
อ่าฮะ
ก็คนดูดิแม่งเห็นแบบ เห็นล้อเลยอ่ะ
อ่าฮะใช่ใช่
อ๋อหอยมาขึ้นแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
เอารอ service ลูกค้าเลยฮะ
ใช่ครับ